ครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับ ลุงทานข้าวนะครับ FC นะครับโอ้โห
ให้เจ้าของก่อน
โอ้ยดูนะครับ FC อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหน่ากินมาก
โอ้ย
ลุงลุงเอาซีกินได้ผักบุ้งยาวเนื้อยาวเนื้อ
เออเจ้าเนื้อ
น่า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 นี่นะครับผม
พักหมดเรื่อง
เดี๋ยวดูมีแห้งไปเลี้ยงแมว
เฮ้ยฮะจะได้มีแรงไปเลี้ยงแมวโอ้โหโอ้โห
บริการให้กับช่างนะน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยนะครับ FC นี่นะครับ
ตอนนี้ที่พักหลายๆบาง
แม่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 พักหลาย
มา
เดี๋ยวบริการงานประสาน
เป็นวัววัวดิ
ร้อยอย่างเดียว
นะครับ นะครับโอ้ยโอ้โห
ต้องหากระบ้าง
ครับผมขอบคุณครับ
เปิดแล้วตามปากแม่
โอ้ ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ถึกยากซ้ำโอ้ยเนาะ
เอา
อุ้ยคำมาแซ่บได้คำต่อไปไม่แซ่บป่ะบัดนี้
โอ้ยปลามา
เต็มจานเลย
โอ้โหนะครับดูนะครับ
ไม่ได้กินแล้วก่อนเลย
นี่นะครับก็เป็นโอ้
เอาลุงตักผักนี่
เออพักไหมพักไหมกินหลายๆทำไมพักค่ะ
เอาบริการเขากับตักพักให้เขา
ที่เหลือเนี่ยเอาไว้ให้เจ้าของ
อ๋อที่เหลือที่เหลือโอ้ครับโอเคครับรู้เรื่องครับ
นี่น่าโตเนาะ
บ่มีผู้ใดจักคว่ำมันน่ะดอก เอาผักมาลง
สั่งเลยเด้อ
นี่ครับผม
อืม
เอาช้อนช้อน
ใส่เลยใส่เลย
ช้อน
น้ำเด้โนะ
จบหน้า
ผักเต็มเต็มๆเลย
มาเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอก่อนผักอ่ะ เอ้าน้ำซุปก้อนมาแล้วมาบ่
เอามา
ใส่ซุปก้อนน้ำซุปก้อนมาได้ต้มบ่
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำในนี่ลุง
รสดี
เอาน้ำมักเอาน้ำมักในไทย
น้ำมักน้ำมักกันแหละ
อืม
เออ
น้ำนัวมันแน่นั่น
มันนัวเด้ลุง
แค่นี้จะต้มซุปก้อน
แต่ก็มีทุกคน
บอสสุดแรกไป
ปลาพิษ
สุดแรกมันก็ใส่รสดีอยู่
ทุกคนต้มยำกับซื้อมา
ทำเดือดก่อนค่อยเอาลงเนี่ยจังแซ่บนะต้มอะไรนี่
ตำมือ
โบเป็นต้ม
ตำหมึกโอ้ปลาหมึก
ตำหนวด
โอ้ยนุกกินเหมือนซุกี้เลยว่ะ
รสหมึก
ตำหนวดหมึก
ใส่น้ำจิ้มซุกี้อร่อย
อร่อยมาก โอ้โห
โอซุกี้
คำใหญ่
ว่าจะโดนหมึกครับโดนมะขามป้อมครับ
แหม
ดูลุงนะ
โอ้
ทำเด็ดทำเด็ด
คือบะฮิตตาม
เอาไหมเอาไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าจะตักมือกันมา
แม่ม
แมนมาเบิ่งให้ดีเด้อแมนบ่
แมนแมน
อ่าโอเค
อืม
มุกสมนี่
ผสม
มุกสม
ๆหมึกส้มหมึกส้ม
อันนี้แซ่บอันนี้ยำเบิดกาบเลยยำเบิดเปลือกมันเลย
อ้าวบ่เชื่อมุกสมนี่มันนี่นะ
มึกสมฮะมึกสม
นัวดีว่ะ
ไหนมึงส่งขึ้นมารับตาว่ะรับตาสมเออมึงสมมารับตาแล้วว่ากี่ตัว
อืมเอาไว้เคี่ยวมันสมมันสมแล้ว
ปาดใส่ซื่อๆเนาะบ่บีบใส่เนาะโอ้
เขาบ่บีบด้วยครับ
เป็นฮะ
เขามาบีบ
บ่
ครับก็หยิบฝานใส่ฝานใส่
ฝันใส่ฝันใส่
ไอ้พวกชุดบีบก็บีบต่างหากถ้าเพิ่มสีสันก็คนที่ชอบเปรี้ยวเขาก็
บ่โน่นๆเอาบีบมาใส่นี่ครับ
เอาลองของเจ้าก่อนดิข้อยเคยเห็นละโอ้ยได้เคยเห็นอยู่งั้นนะเพราะฉะนั้นมันเป็นต้มยำมานะจ้าเป็นหยัง
นี่นะครับผม
เป็นไรตาหมดเลย
โอ้ยข่อยจนบ่กิน
เข้ากินได้เข้าไปก้ออยู่หันเนาะก้อคางประตูขึ้นไหม
ก็ได้ขึ้นเลยวะ
พันสอง
มันไงง่องเด้ป่ะเนี่ยก็คางประตูอ่ะวะนะ
ฮะ
ไงง่อง
มาแล้วแม่มาต่อย
ตัดจ้างแอดตลอด
แม่ไปลงคลิปแล้วเพิ่นก็มาอีก
แต่ว่ากันก้อคางประตู
อ๋อไปลงคลิปแล้วก็มา โอ้โห
โอ้ยมันคือหันหน้ามาใส่ข่อยเลยพ่อ
มันต้องกอดิว่า
หมุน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 ทั้งพี่หมุนทั้งพี่หมุนทั้งพี่เมียมืดเอฟซีข่อย
โอ้ย
นะครับผม
เอ้ย
เจ้าจะหันอหยังเมมาทางนี้ดอกการไปทางปีแล้วเนาะโอ้เออ
อย่าเด้อแก้วที่สองอะเด้อ
เออ
ทั้งสี่มันจังแมน
โอ้ยจังเห็นเฮ็ดจังไดทั้ง
นี่ก็เป็นบรรยากาศบนโต๊ะอาหารนะครับผม
แหม
เออ
เอา
เนาะลุงเนาะ
เอาเจ้าไปไล่ได้สดบ่
ไล่สดตัว
กินบ่ปากบ่บอก
บ่ได้ไล่บอก
ลงหมดแล้ว
เอาคือลงสั่น
มันเลยเวลาแล้ว พักแล้วพักแล้ว
บอกไปไหนมันทอด
คอยไล่สดเด้อพี่น้องบอกไป
เอ อก็ไหลไปติละ
บ่บ่
กำลังมาสิเว้าพื้นคน
เว้าแล้ว
สิบอกคนไหม
นี้ด้วย
เป่าแห้งๆ
ไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศโอ้ยคำโตโต
ก่อนบ่
โอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้นะคะสวัสดี
เฟซแน่น่ะ
ใครล่ะโอ้ยแฟนคอยซ้ำนี่มึงแฟนเจ้าไปแล้วพวกเจ้า
บ่ไม่จะบอก
จะจัดการนี่
บ่บ่เหลื่อมตาบ่
โอ้ยของเฮาเริ่มตามของคนเด้อ
ไม่จะควางอ่ะนะ
โอ้ ยเนาะ
แย่งสาม
พ่อไปเน่กับพ่อไปเน่มันเรื่องสัปดาห์
เออ
สร้างเป็น
ชีวิตขาดไฟไม่ได้
เหลือเบิ่งแม่เฮ็ดหยังเนาะ
จะแนมเบิ่งกล้อง
โอ้โหหนุโอ้โหคำใหญ่
เด็กซิปเลยบอกโอ้ยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวพาไปคนกำลังสิขึ้นนี่แหม่
แซ่บแซ่บนัว
ๆอ่า
ๆมีไม่ให้ค่ะ
มือนี้แซ่บ
โอ้ยคือเป็นตาแซ่บให้อันนั้นน่ะ
อันใดล่ะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าสีนี้ว่าสีนี้มือเนียนแหม
สวัสดีครับพบกับ
ลูกสายซ่อนไม่เท่า
ช่างพงเนาะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อย
คนหนึ่งบาทบาทเลย
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
มารับประทานอาหารด้วยกันนะครับเนาะ
นะครับก็เป็น
เอ่อเมื่อวานป้าแตนก็เอาแจ่วให้พวกเรา
มีแต่คนอยากกินข้าวนะแม่ซีร่อยว่าท่านมาเด้อพี่น้อง
กินนะครับ เออเมื่อวานเอ่อป้าแตนเอาแจ่วให้พวกเราทานเนาะโอ้ยแสบท้องเลยนะครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้ลุงก็ทานนะ
จัด
โอ้ยเดี๋ยวให้ตอนมันใหม่
ข้าวอยู่นะครับ
แต่
ลงคลิปเลยต้องท้าเบาเด้อเบ้อ
แต่มันเป็นแจ่วฮ้อนนะครับพี่น้อง
ให้เขากินแจ่ววะ
แจวคนละถุงนะครับเมื่อวานโอ้โหป้าทำได้นะครับ แต่วันนี้ก็แจวจริงๆนะครับ แต่โอ้โหนะครับเอ่อมันเป็นแจวฮ้อนนะครับพี่น้องพวกตัวท่านนะครับ
โอ้ยเต็มเต็ม
นี่นะครับพี่ชัยก็กินแบบไม่พูดไม่จานะครับนะ
จริงๆพี่ชายเนี่ยอิ่มแล้วนะแต่ว่าลุงจ่ายให้อีกจานหนึ่งแบบเต็มๆเลย
กินอย่างเดียวเนอะ
กินอีก
พี่ชาย FC บอกขอเสียงพี่ชายหน่อย
กู้ใช่ไหมเอาไม่ไม่จะกู้เหรอ
นี่นะครับผม
ทำแล้วก็ได้
ขอเสียงลุงพลหน่อย
คุณใบเอาไหม
อืม
ขอหน่อยเนาะบ่ได้ขออะไร
ห้าร้อยยี่สิบห้าเอาไหมคะ
นะครับ
ป้าเขาเอิญตามอีหยัง
ฮะ
ตามบักพริก
เออตำ
ว่าผมว่า
ตำรวจหมด
ต้องถามต้องถามสามวันนี้กำแซ่บมาก
อืม
มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
นี่นะครับผลงานของพวกเราก็แค่นี้นะครับ โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
ทั้งวันได้แค่นี้นะครับ พี่น้อง โอ้ยเนาะแมนบอลุง
ไปไป
เอาก้อยให้ไปเนาะอืมดูป้าแตนก็กำลังไปอัปเดตนะครับ
น้ำแม่แม่ตอมมา
นะครับ
วันนี้สงสัยจะนอนไม่หลับนะครับ
นะครับ
พี่น้อง FC เนาะ
นะครับหลังจากทำงานเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารกันนะครับผม
เอาซ่อน
นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับ
บ่ลดแล้วล่ะ
มันก็ไม่ได้รสชาติเลยกินแต่ตอนเนาะน้ำมันกินยัง
เบิ้งรถได้จังไดพี่น้องนี่เต็มจานอยู่
ทำนี่
ซ้ำนี่ล่ะอันนี้
มาอีหยังป้อมๆน่ะ
กินแล้วมา
ฝาดฝาดๆไหม
ขอบคุณนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับนี่นะครับ
เป็นท้ายกินไหม
คำแปรบ้านเฮาละ
นี่นะครับ
ก็
วันนี้ก็
ขอบคุณมากนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ป้าแตนนะครับ
สวัสดีครับ.